พี่โน่ชอบพี่ปุณตรงไหนล่ะคะ
เงินครับ อ๋อ อ๋อ เพราะว่ามันหล่อแบบบริสุทธิ์ หล่อเอกฉันท์ ถาม10 คน ยังตอบว่าหล่อ11 คน หล่อเกิน ถ้าความหล่อเต็มร้อย อย่างนั้นมันต้องได้99หล่อแบบออร่าขนาดสุริยุปราคาเต็มดวงก็ยังเห็นความหล่อหล่อแบบไม่มียุคมืด หล่อตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ยืนก็หล่อเดินก็หล่อ ขนาดกินหมาล่านะ ยังหล่อเลย เพราะอย่างเงี้ย พี่ก็เลยชอบมันไง
โอ้ ยิ่งกว่าแป้งตอนอวยเมนอีกอะ